ต่อมาโจมตีผึ้งนะครับ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย ใต้ฐานพระประธานนะอันนี้ต่อนะครับรังต่อ หรือว่าจะเป็นรังผึ้งนะ เป็นผึ้งโพรงเกาะอยู่ เรามีต่อบินอยู่รอบๆนะ แต่ไม่รู้ชนิดคือต่อชนิดไหนนะครับ หัวเหลืองนะครับ ตูดเหลืองนะตัวดำนะ เพื่อนๆช่วยวิเคราะห์หน่อยครับ ที่จังหวัดเลยนะครับ พอดีมาวัดป่าเห็นต่อบินอยู่กับผึ้งเนี่ย น่าจะเป็นการโจมตีกันหรือเปล่าครับ ต่อนะ เห็นยุบๆนั่นคือตัวผึ้งนะ